เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ใครที่เจอปัญหาหลังรั่วหลังลอยนะทุกคนผมก็จะมาบอก สาม ข้อที่จะทำให้หลังเราแน่นขึ้นไม่ลอยไม่หลวมเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนนะก็จะมีอะไรบ้างก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ สี่ร้อย ไลค์นะทุกคนนะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะทุกคนนะแชร์ไปให้เพื่อนๆกันได้ดูด้วยนะทุกคนนะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างผมก็จะมาอธิบายกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะก็มาดูกันที่ข้อแรกนะทุกคนนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำตามนะทุกคนนะก็คือใช้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็น defensive full back ทั้งสองข้างเลยนะทุกคนนะเพราะว่าแบ็กสไตล์นี้มันเป็นสไตล์เกมรับเป็นหลักนะทุกคนนะก็ถ้าใครอยากเล่นเกมรับดีๆก็ต้องเอาแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นสไตล์นี้นะทุกคนต่อมาก็คือเซนเตอร์ทั้งสองตัวนะทุกคนนะทั้งสองตัวถ้าของเรามีตัวไหนที่เป็นสไตล์ The Destroyer นะทุกคนเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะให้เราไปตั้งค่า Individual Defense ให้เขาแบบนี้นะทุกคนนะดูผมจะตั้งแบบนี้ไว้ให้เขานะถ้าตัวไหนที่เป็น The Destroyer นะทุกคนก็จะตั้งเกมรับให้เขาแบบนี้ไว้เลยนะแล้วก็ถ้าเราไม่มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เป็นสไตล์ Defensive ล่ะเราควรทำยังไงเราก็ต้องตั้งค่า Defensive ให้กับแบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวนั้นที่เป็นสไตล์ Attacking แบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะได้ช่วยได้เยอะเลยนะทุกคนแล้วก็ไปอัพเกมรับขึ้นอีกนิดหน่อยนะทุกคนนะไม่ต้องอัพเกมรับให้มันเยอะเกินไปนะทุกคนเดี๋ยวมันจะมั่วนะทุกคนแล้วก็ตั้งประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการจัดทีมนะในข้อแรกนะทุกคนนะมาต่อมาก็คือข้อต่อมานะทุกคนก็คือข้อที่สองนะก็คือการตั้งค่ากับดักล้ำหน้านั่นเองนะทุกคนนะก็คือตรงนี้นะถ้าเราเปิด Offside Trap แบบนี้ให้เราไปปิดไว้ซะนะทุกคนนะมันก็จะช่วยให้เราไม่เช็คกับดักล้ำหน้าทุกคนนะถ้าเราเปิดกับดักล้ำหน้าใช่ไหมบางทีเวลามันแบบเช็คกับดักล้ำหน้าแบบนี้บางทีมันหลุดเลยนะทุกคนถ้ามันล้ำก็ดีไปนะทุกคนแต่ถ้ามันไม่ล้ำนี่มันหลุดเลยนะทุกคนวิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันนะผมก็แนะนำให้ทุกคนไปปิดไว้นะสำหรับการเช็คล้ำหน้าตรงนี้นะทุกคนให้เราไปปิดไว้แต่ถ้าใครที่อยากเปิดไว้ก็ต้องบังคับกองหลังดีๆนะทุกคนบางทีมันก็เช็คดีบางทีมันก็เช็คไม่ดีนะทุกคนมันอาจจะทำให้เราหลุดได้นะแต่ส่วนแอดก็ปิดไว้นะทุกคนนะมาต่อมาก็คือข้อสุดท้ายนะทุกคนนะก็คือการ draft ตัวนะทุกคนนะวิธีการ draft ตัวก็ง่ายๆเลยถ้าเราเจอแผนที่มีปีกให้เราเอาแบ็กซ้ายแบ็กขวา mark ไว้เลยนะทุกคนนะก็คือ man marking นั่นเองนะทุกคนสมมุติว่าปีกขวาของเขาเป็นลิโอเนลเมสซี่เราก็ต้องเอาฟิลิปลามของเราที่เล่นแบ็กซ้ายไป draft ตัวตรงนี้ไว้นะทุกคนนะก็คือประมาณนี้เลยส่วนถ้าเจอหน้าคู่เราก็ draft ตัวแบบนี้เลยนะทุกคนนะเป็น tight marking ทั้งสองตัวเลยนะหรือว่าทุกคนจะไม่ draft ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะจะตั้งเป็นแบบอื่นก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือถ้าอยากได้เกมรับแน่นๆก็ต้องตั้งแบบนี้นะทุกคนนะแล้วถ้าเราเจอหน้าสามตัวเราควรตั้งยังไงก็ตั้งเป็น deep line ให้กับ ดี เอ็ม เอฟ ไว้ตรงนี้นะทุกคนนะกองหลังของเราก็จะเพิ่มเป็น ห้า ตัวแบบนี้นะ ถ้าอยากได้หลังแน่นขึ้นอีกนะทุกคน หรือว่าทุกคนจะตั้ง deep line ไว้ก็ได้นะ ไม่ต้อง man marking อะไรนะ ก็มันก็จะช่วยในเกมรับของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการรับตัวข้อสุดท้ายของเรานะ ส่วนการบังคับกองหลังผมก็เคยสอนไปแล้วนะทุกคนนะก็เข้าไปหาดูได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสามข้อที่จะทำให้หลังเราแน่นขึ้นนะ ส่วนที่เหลือก็คือฝีมือเราแล้วนะทุกคนนะก็อยู่ที่ฝีมือเกมรับของเราด้วยนะ ว่าเราดักบอลดีหรือเปล่าเข้าบอลมั่วหรือเปล่านะทุกคนนะ บางทีแอดก็หลุดได้เหมือนกันนะทุกคนถ้าเราไม่มีสตินะ มันก็อาจจะหลุดได้ง่ายๆเลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ